การเปลี่ยนแปลงครับนั่งเป็นนั่งบัลลังก์
ไม่ได้คอยเพิ่มเหลือกี่เหรียญ
ไม่คนมันไอ้นี่แหละ
เหรียญอะไรวะ
แม่งแบบจะประมูลรถอะไง
รถคอย
แดกจริงไหมล่ะ
79 เหรียญ
แม่งขายทุกอย่าง
อ้าวทำไมเหลือ79อ่ะ
โดนใบกันเลยพี่
อ๋อเออใช่โดนใบ
อ้าวทำไมโดนใบแล้วมันโดนหักวอตคอยด้วยเหรอ
หัก
เหลือง250แดง
500 อ่ะ
เย็ดแค่แต่ว่าแต่โอเวอร์มีเท่าไหร่ครับ
เยอะนะโอเวอร์
วอตคอยโอเวอร์มีเท่าไหร่เนี่ย
โอเวอร์เหลืออยู่
เฮ้ยน้ำเดี๋ยว
5,700
โอ้ยเดี๋ยวได้
15,000เหรอครับ15,000เหรอครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติแบบมีคนมาปั่นประสาทใครสักคนหนึ่ง
ไม่ครับไม่มีหลุดครับพวกผมนั่งสมาธิกันทุกวัน
แล้วถ้าแบบอยู่ๆพรุ่งนี้โดนใบอีกคนแล้วแก๊งแตกจะได้เข้าประมูลป่าวะเนี่ย
ทำไมอ้วนพูดอย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่
ทำไมอ้วนพูดอย่างนั้น
ไม่ก็พูดให้นึกไว้ไงว่าแบบใจเย็นๆนะทำอะไรก็ใจเย็นๆ เนี่ย
ชัดมาก
เอ้าเฮียแดกไอ้นี่โดนอีกกู
ไม่ทะลุไปเลย
เนี่ยตำรวจเพิ่งเอารถมาเนี่ยลอง
ไม่ใช่ว่ะ
น้านี่หว่าน้าสวัสดีครับ
ต้องไปคุยกันนี่
ทำให้อันนี้ครับนะ
น้าสวัสดีครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวครับ
รถกูอย่างเฮียเลย
แต่นะรถเท่จัดเลยอ่ะ
โหนะรถนักโกงสุดในไอ้นี่นะนะ
สุดเฮียอะไรมันเพิ่งกลับปรับกลับมาแล้วมันไม่ได้ปรับคันนี้เพิ่ม
ไอแวนมึง
แวนมึงคันนี้ป่ะ
ไอแวนมึงลืมเหรอ
อ๋อไอแวนลืมคันนี้เหรอ
ก็คือตอนเนี้ยรถกู
กากที่สุดเหรอ
แพทก่อนเปลี่ยนนะ
ไอแวนมึงลืมปรับของน้า
มันเยอะจริงผมใช้เมื่อวานนี้ใช้เวลา5 ชั่วโมงเองนะทั้งเมืองอ่ะ
ฮะ
ลืมจริงนะ5 ชั่วโมงเองลืม
ไม่กูก็ไม่ได้ซีไง
แต่แค่ช้าสุด
มันแรงเท่าไหร่ครับนะความเร็วสูงสุดเท่าไหร่
200ใช่ปะ
200
โอ้โหนี่ถ้าผมเห็นคันนี้มาไล่ผมนี่ผมยิ้มเลยนะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเกินไปแล้วนะไอ้อ้วน
โอ้ยไม่ใช่ก็ยังเขายังไม่ได้ปรับให้น้าไง
แก๊งมึงแตกแล้ว
ทำไมถึงแตกอะนะ
แก๊งแตกอะไรครับนะโอ้โหแก๊งเขาของบึ้มบั้มเลย
ไม่แก๊งมึงอะไอ้จอ
ใช่แก๊งผมจะแตกแทนแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ย79 เหรียญ
น้าเห็นอะไรบ้างครับเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครับนั่งเป็นนั่งบัลลังก์
ไม่ได้ความเพิ่มเหลือกี่เหรียญ
ไม่คนมันไอ้นี่แหละ
เหรียญอะไรวะ
แม่งแบบจะประมูลรถอะไง
รถคอย
แดกจริงไหมล่ะ
79 เหรียญ
แม่งขายทุกอย่าง
อ้าวทำไมเหลือ79อ่ะ
โดนใบกันเลยพี่
อ๋อเออใช่โดนใบ
อ้าวทำไมโดนใบแล้วมันโดนหักวอตคอยด้วยเหรอ
หัก
เหลือง250แดง
500อ่ะ
เย็ดแค่เฮียเพิ่งรู้
อย่าบอกนะคะว่าพี่อ้วน
แก๊งแล้วตัวดีด้วยนะก็เห็นเวลาทำอะไร
ผมไม่ทราบ
ไปแล้ว
โอเวอร์เหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าแต่โอเวอร์มีเท่าไหร่ครับ
เยอะนะโอเวอร์
วอตคอยโอเวอร์มีเท่าไหร่เนี่ย
โอเวอร์เหลืออยู่
เฮ้ยน้ำเดี๋ยว
5,700
โอ้ยเดี๋ยวได้
15,000เหรอครับ15,000เหรอครับ
ค่ะ 15,000ค่ะ
เออใช่ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มี 15,000ไอ้เหี้ยนี่มี79 เหรียญ
<laughs>
ใกล้ใกล้อยู่นะผมว่าใกล้อยู่นะ
ต่อเรานั้นมันคนละชั้นไอเพลงนี้มาเลยอ่ะ
ไม่ผม
คนละชั้นของจริง
ผมเป็นคนวางแผนอนาคตไง ผมก็แบบมองการไกลไง
ไอ้อ้วนอ้วนถือว่าพี่ขอมึงอย่าด่ามันทางอ้อมแบบนี้
ไม่ใช่ผมไม่ได้ด่าไม่เขาไป multi ไงเขาไป multi ไง
แต่พวกเราชอบไปพลาดไง
เขาไป multi ด้วยนะก็เลยเหลือน้อยไง กลายมันขึ้นมาก็เลย
งานนี้มันก็ต้องมีพลาดกันมั้งพลาดพลั้งอ่ะ
โอ้ยเคเหลือ205เอ้ยเหลือ79นี่ต้องซีเรียสแล้วนะไอ้เหี้ยเย็ดเคไอ้เหี้ยต้องซีเรียสแล้วนะเป็นกูนี่โอ้โหตูดล้นเลยไอ้เหี้ยนั่งไม่ติดแล้วอ่ะ
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของไอ้นี่ไอ้หัวแหลมอยู่นี่
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
คำนวณมาคำนวณไว้อยู่
พลาดอีกรอบนึงอ่ะถ้าเกิดว่าสมมุติมันตีเสร็จปุ๊บมันหลุดใบมาอีกใบหนึ่งก็คือนู่นเลยครับ ยาวไปขึ้นแก๊งใหม่ตั้งแต่แรกรถประมูลแก๊งโดนยึดอีก
โอ้โห
นี่อีกนาน
เฮียชิบหายแล้วไงโอ้ยเฮียถ้าเป็นผมนี่ร้องไห้ตายห่าเลย
อย่าเรียกว่า set zero
ไอ้แหวนคิดดูดิแก๊งโอเวอร์แดงได้30คนอ่ะแก๊งยังไม่แตกเลย
โอ้โหไม่หรอเย็ดเค
แดงเราแดงแดงยังไม่ถึงแดงเลย
แก๊งยังไม่ถึงแดงเลย
คือผมมาเกรงใจน้านะเพราะวันผมขอกล่องน้าไปแล้ว แต่ผมจะถามนะนึงคือคนแก๊งผมมันต้องออกหลังชิงบ้านนะ
แล้ว
มันออกได้ไหมอ่ะมันต้องออก3-4 คนนะเอ้ย3 คนนะมันต้องไปอย่างอื่นนะไม่งั้นมันจะเคลียร์อะไรไม่ได้เลยนะ
ไม่แล้วทำไมจะออกไม่ได้
เอาก็น้าบอกน้าปิดสภา
ก็ก็ใช่ไง ก็รอดิรอเปิด20 21
ผมกลัวว่าพอวันนั้นนะมันจะเข้ามาไม่ได้แล้วครับนะมันจะเข้ามาเคลียร์แบบบัตรแก๊งเคลียร์กุญแจแดงอะไรไม่ได้แล้วครับ
ฉุกละหุกเนาะ
เพราะว่าจริงๆจริงๆพวกผมคุยกันว่าคือชิงบ้านเสร็จก็คือออกเลย แต่ก็ไม่คิดว่าจะปิดยาว
กี่คน
สามครับ
สามคน
ใช่ครับสามถ้านาให้อ่ะเดี๋ยว peak time เดี๋ยวผมให้มันเข้ามา3 คนเลย
คนละล้าน
งั้นเดี๋ยวผมรอ20ก็ได้ครับ
อ่ะเห็นปะ
ไม่ใช่
เมโล
ไม่คือไม่ปกติออกปกติออกมันต้องเสียอะไรบ้างครับ
คือเขาเรียกว่าทักษะการต่อรองอะเพื่อกูอยากรู้แต่กูไม่ถามไปมันก็ตอแหลกู
ไม่ผมไม่ได้
ตังอะสันดานมาเลยออก
ไม่ใช่ไม่คือไอออกอะมันออกได้แต่ว่าต้องถามว่าถ้าเกิดมันไม่ว่างเอาบัตรแก๊งเอากุญแจแดงมาให้อ่ะสภาจะโอเคหรือเปล่า มันต้องถามอย่างนี้มากกว่าครับ
ไม่ถามเมโลดิถามกูไม่ได้
แต่เพราะมัน3 คนเลยนะครับมัน3 คนเลยนะ
ในกรณีอย่างเงี้ยค่ะพี่วันมันถามว่ามันได้ไหมมันได้ค่ะ แต่ต้องก็คือต้องฝากทางโอเวอร์ว่าต้องเน้นย้ำเน้นเตือนเขาด้วยว่าถ้าเข้ามาจะต้องเอาเข้ามาให้กับทางสภาทันทีเพราะว่า
ผมกลัวมันไม่ว่างเข้ามาดิครับ
นั่นแหละแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเข้ามาเขาก็ต้องติดต่อเรา
เข้ามาแล้วมีก็คือโดนปรับ10 ล้าน
นั่นน่ะดิผมก็เลยอยากรีบเคลียร์ให้พวกมันนะครับเพราะพวกมันต้องไปทำงานแล้วครับเพราะ3 คนที่ออกไปทำงานหมดเลย
แล้วเข้ามาแล้วค่อยมาเคลียร์
ใช่
แล้วถ้าเกิดผมเอาชื่อออกไปก่อนได้ไหมนะผมจะได้เอาคนใหม่เข้า ไม่ไหวว่าจ่าย M1 ก็เอาจ่าย M1 ผมก็เอา3 คนอ่ะจ่าย M1 ก็เอาผมพูดเล่นถ้าจ่าย M1 ผมก็เอา
ดิว เงินเข้าส่วนตัว
ว่าแต่ปกติมันต้องเสียอะไรบ้างนะเอาคนออกอะนะ
5แก๊งคอยกับ5แก๊งคอยกับ50บอทคอยค่ะ
เฮ้ย no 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 no
อ๋อ
ไม่ไอ้5แก๊งคอยกับ50บอทคอยไม่ต้องคนละล้าน
คนละล้านคือคนละล้านไปเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่เงินเข้ากูเต็ม
งั้นเดี๋ยวพี่ไทม์ผมไปได้ไหมครับนะพี่ไทม์เดี๋ยวผมเอา3คนมาทีเดียวเลย
เอาลิงเข่าสามมุกไปเลี้ยงครับ
โอเค
อะไรนะ
3 ล้านเดี๋ยวผมตามไปให้นะครับเมโลพี่ไทม์
ไอ้ขี้เห็ดเป็นที่อะไรอ่ะ
โอเคครับ
เฮ้ยน่าเห็นรารู้เลยนะเห็ด
พี่วันติดต่อไหมครับพี่
ทำไมตะกี้กูได้ยินเสียงพูดเงื้อ
ได้แล้วครับขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
โชคดีโชคดี
เอ๊ะมาดีนะยัง
คนมันออกเยอะจัดเลยนะมันอยากเคลียร์ให้มันจบๆไงนะ
แกงใกล้แตกยัง
กูดีๆก็แวะให้เขาได้
หมายถึงพวกผมเหรอครับ
เขาไม่ได้ด่า
หยอกหยอกหยอกไม่หรอกนะมันแค่ออกเยอะเดี๋ยวหาใหม่ได้ไม่เป็นไรนะ
โอ้ยเชื่อไอ้แก๊งมันยุบเยอะ
มีแก๊งจะยุบเหรออีก
มี
แล้วนะ
มีแก๊งจะยุบแก๊งหนึ่งใช่ป่ะเพราะคนออกเยอะแล้วก็อีกแก๊งหนึ่งใกล้แตกแล้วเหลือวอตคอยน้อย
คุ้นๆหน้านี้เหมือนเพิ่งคุยไป
จริงคนอื่นเขาฟาร์มเก็บเงินแม่งมันจะมีอยู่แค่แก๊งเดียวเว้ยที่ไม่เคยเตรียมตัวเฮี้ยอะไรเลยอะแบบ
เอ้า
ฉุกแล้วหุกฉุกแล้วหุกตลอด
ไม่ใช่แก๊งเราหรอกไอแวน
เชื่อแล้ววอตคอยมันตอนนี้มันเหรียญเท่าไหร่วะน่ะ
แก๊งเรามองกันไกลตลอด
แต่ตอนเนี้ยค่ะหนึ่งในห้าเก้าอี้อะค่ะมีหนึ่งเก้าอี้ที่แบบว่าขึ้นเป็นสุ่มเสี่ยงแล้วนะคะเนี่ย
หุ้ยใครวะหน้า
ใครอ่ะ
ไปดูในชีตอ่ะเมโลส่งชีตให้มันดู
ดูในชีตหลักสองสภาได้เลยค่ะ
อย่าบอกนะมีอีกเรื่อง
ชีตอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอ้ยไอแวนเดี๋ยวมึงไอ้นี่ด้วยนะเดี๋ยวไอ้แต้มจีบวิสัยมึงอะแวน
ตัวกลางเลยสุ่มเสี่ยง
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ดูนะ
ในห้องเทียแก๊ง
แต้มจีบวิสัยแก๊งมึงอ่ะเดี๋ยวพอมีบ้านเสร็จปุ๊บนะมึงเหลือ3นะ
ทำไมนะ
ในชีตพี่แล้วเทียแก๊งอ่ะ
เพราะว่ารถกูเสือกเป็นคันเดียวที่ยังไม่ถูกปรับ
ตาครับไม่เกี่ยวกับผมนะพี่แฟกครับพี่แฟกเขา
อยู่ในชีตอันไหนวะ
อ๋อใน tier แก๊งและ killer coin tier แก๊งและ killer coin ลองดูดิ
ชื่อหน้า tier แก๊งและ killer
ไปลองส่งมาให้กูหน่อย
ดูไว้แล้วข้างบนเขียนว่าสุ่มเสี่ยงอ่ะ
ไปลองส่งมาให้กูดูหน่อยว่ามึงเขียนถูกไหม
ได้ค่ะคุณนะ
ความจริงแล้วอ่ะมันห้ามมีวอตคอยต่ำกว่า1,000นะ
แปลกๆสุ่มเสี่ยง
เห็นยัง
แปลกมากเลย
ตรงกลางด้วย
สุ่มเสี่ยงเบลอเลยอ่ะสีส้มหลามเลยอ่ะ
นี่
เรามีเพื่อนอยู่พอโลใจอะไรเนี่ยสุ่มเสี่ยง
เราขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออเราสุ่มเสี่ยงกันขนาดนี้เลยเหรอวะ
เมโล มึงติดต่อสี่แก๊งไว้ด้วยมึงติดต่อสี่แก๊งไว้ด้วยพวกแบดกายวิปริตอะไรพวกเนี้ยบอกว่าเผื่อแก๊งมันแตกมันจะได้ต้องไปอยู่อีก3เก้าอี้
ได้ค่ะคุณนะ
ชีวิตเราแม่งเดินบนเส้นได้นี่หว่าไอ้ติ๊มนะ
แก๊งเราถึงจุดนี้แล้วเหรอเนี่ย
พวกชีวิตพวกเราแม่งโคตรชอบความผัดผวนนะ
มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ
จุดที่แก๊งกำลังจะแตก
เมโลอธิบายไปซิว่าวัดคอยมันต่ำกว่าเนี้ย แล้วสิ้นเดือนนี้ทำไงอะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดมันมีการตรวจสอบวัดคอยประจำเดือนนะคะ หนักมากๆเลยนะคะสำหรับโทษในแต่ละ
ต้องมีวัดคอยเท่าไหร่นะครับ
ขั้นต่ำ 1,000 ค่ะ
อ๋อ
1,000 ยังอีกไกลเนี่ยแก๊งเรา
เดี๋ยวนี่ครับมันสมองของแก๊ง มันน่าคิดทางออกอยู่ครับ
นั่งคิดอยู่
มัน
นั่งคิดอยู่ครับ
มันไม่ใช่มันสมองตอนนี้มันไม่อยู่ มันนั่งเฉย
มันคิดอยู่ครับมันนั่งคิดอยู่ครับ
อย่างที่แจ้งเลยค่ะให้ตาเอาเป็นคำแนะนำคือถ้าเกิดหลังจากได้รับบ้านปุ๊บก็แนะนำให้ รีบแลก นะคะ
ครับผม
pain point ที่มี
แต่ดูไว้น่าจะมี pain point เยอะอยู่แล้วปะ
แก๊งมันอะแตกแน่
ไม่เยอะไม่เยอะครับพี่
เพราะอะไรรู้ป่ะเมโล
ทำไม
มันไม่มีตังค์ซื้อวอตคอยมันต้องเอาไปประมูลรถ
โอ้
หนักสองด้าน
เชี่ยซื้อวอตคอยไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้ว
ใช่เพราะมันต้องไปประมูลรถซวยกา
ปืน3ก็เข้ากอกก็เข้า
ครับผม
ชิบหาย
วิกฤต
ตอนนี้1,000 เหรียญประมาณ 20M อ่ะ
โอ้โหเฮีย
ไม่แต่จริงๆ
ถ้าพูดเรื่องเงินไม่ใช่ถ้าพูดเรื่องเงินตอนเนี้ย ไม่มีเงินออกทางนั้นนะตอนเนี้ย เงิน
มีแต่เงินเข้า
ไอ้เฉินไม่ให้เงินออกอะดิ
เอาง่ายนะมึงคิดไปเลยจอนง่าย
ๆครับนะ
protect บ้านกี่วันเมโลแจ้งไป
protect บ้าน10 วันค่ะ
ครับผม
10 วันจ้ะ ก็ภายในเดือนหนึ่งอ่ะผมต้องอย่างน้อยก็ต้องสัก
500เหรอครับ
5 บ้าน
5แก๊ง5แก๊ง
อ๋อต้องซัด5แก๊ง
What the fuck
ใช่ปะล่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติมึงซัดแก๊งหนึ่งเสร็จปุ๊บ มึงไปต่อยแก๊ง แล้วมึงโดนใบอีก
เรียบร้อยเลยเฮีย
เนี่ยสีน่ากลัว
เชี่ยเฮ้ยเชี่ยแต่การเล่นบ้านแม่งก็เสี่ยงอีกนะการตีแม่งก็เสี่ยงอีก
ใช่แต่ว่าการจะยื่นแก๊งสักแก๊งเนื้อค่ะต้องอย่าลืมคำนวณด้วยนะคะว่าคือเสียวัดคอยเหมือนกันนะคะการยื่น
ว่ะ การยื่นเสียวัดคอยด้วยว่ะ ชิบหาย ชีวิตแม่งสนุก
กระโดนกระโดนเจ็บ
ตั้งแก๊งใหม่ดีกว่าพวกเรา
ตั้งไม่ได้
แต่ของมึงไม่มีรถประมูลติดแก๊งนี่
มีครับไอ้แม็กโดนัลนะครับไอ้แม็กโดนัลครับ
โอ้โหคันเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห คันรักของไอ้สนุกเลยนะครับน่ะ
มันจะไปหนักตอนเข้าประมูลรอบนี้ไม่ได้เลยครับนะ
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติแบบมีคนมาปั่นประสาท ใครสักคนหนึ่ง
ไม่ครับไม่มีหลุดครับพวกผมนั่งสมาธิกันทุกวัน
แล้วถ้าแบบอยู่ๆพรุ่งนี้โดนใบอีกคนแล้วแก๊งแตก จะได้เข้าประมูลป่าวะเนี่ย
ทำไมอ้วนพูดอย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่
ทำไมอ้วนพูดอย่างนั้น
ไม่ก็พูดให้นึกไว้ไงว่าแบบใจเย็นๆนะทำอะไรก็ใจเย็น
อันนี้ก็จะบอกว่าพวกมึงเต็มแตกเลยว่า
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยถ้ากู จริงพูดตรงๆนะถ้าเป็นกูนะกูนั่งไม่ติดแล้วตอนนี้กูทำทุกวิถีทางอะ
นั่งติดไม่ได้มึงเห็นไหมล่ะนั่งติดไม่ได้นั่นน่ะ
ไม่อยู่ไงนั่นน่ะไม่อยู่
โอ้ยแต่มันมีทางออกนะเว้ย ก็คือมึงเข้าประมูลเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ อันนี้คือรถประมูลรอบนี้เป็นของแก๊งป่าวะเมโล
ใช่ค่ะเป็นรถติดแก๊งค่ะ
เหมือนเดิม
ว้า ยุบแก๊งไม่ได้
โอ้ยชิบหายแล้วไง
เฉยเอ้ย
สมมุติประมูลได้2 คันปุ๊บออกจากงานประมูลปุ๊บโดนใบนี่ฮาเลยนะ
ทางออกของมึงอ่ะคือมึงต้องไอ้นี่เว้ย
โดนใบเดี๋ยวเลยอ่ะ
ไอ้มึงตัวพวกมึงต้องร่าง mind map ขึ้นมาก่อน
ครับ
เริ่มต้นด้วยชื่อมึงอยู่ข้างบนสุด แล้วก็ทำเป็นลูกศร ว่าสัปดาห์นี้
22ครับ22
แก๊งนี้สัปดาห์
ตรงนี้
ไปต่อไหน
ไม่ อย่าหาว่าโหดร้ายก็เลยพวกกูก็จะเอารวมไม่รอดแล้วพูดตรงๆอ่ะ
ใช่ ทุกคนมันก็ต้องตัวรอดกันทั้งนั้นแหละเว้ย
ลองแบบตีๆอยู่แล้วปิดไว้แชทเล่นไหมอะไรเงี้ยลอง
<laughs>
นั่นก็จะโดนสุ่มเสี่ยงตอบ
ไม่ ไม่สื่อสารอีกเรียบร้อยไอ้เหี้ยเขาถามทำไมปิดไว้แชทเล่นกลัวโดนครับกลัวบัฟแล้วหลุดไอ้เหี้ย
อย่างแรกที่ควรทำห่างๆไปเว้ยเราจับกลุ่มกันไม่เกิน2 คนเว้ยตอนในแก๊งเราจับกลุ่มมากกว่า2ไปโดนใบกันตลอดเลย
เราไปคุยตรงนู้นไหม
เอ้ย
ทำไมเราดูแบบว่าคุยกันกลางถนนกันเนี่ย
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เห็นใครชนเลยนะนั่นเราชนเราคุยกันมาอีกเกือบ20 นาทีนะ
มึงลองคิดภาพดิถ้าใครชนอ่ะ
ไปกันใหญ่
ผมเลือดน้อย
ไปกันใหญ่
ผมด้วย
ไม่ถ้าใครชนน้าก็เดี๋ยวน้าเก็บ
ที่ถามมาให้นะเรื่องกระสุน
เนี่ยก็เพราะคำพูดแบบเนี้ยคนเขามองกูโรคจิตหมดแล้วเนี่ย
ไอ้แม่ถามอะไรมันเป็นเพราะว่ามีเกาะเลยต้องทำแบบนี้ทุกปืน
อ้าวอย่างนี้ก็จบก็ไม่มีผลแล้วดิ
ครับครับนะ
ครับ
ว่านะแก๊ง
ถ้าไม่อยาก
คน
ไม่มีเกาะก็โดนอยู่ดี
ถ้าไม่อยากให้กระสุนทะลุก็ต้องเอาเกาะออก
นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ก็จริงนะแวนมันก็ต้องทำป่ะวะเพราะว่าถ้าเกิด
ใช่เพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าใครมีเกาะ
ใช่ เพราะไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็ต้องยิงเพิ่มอีก2 นัดอีกอะ
แต่มันจะไม่นี่คนที่มันไม่มีเกาะดิ
แต่
คนไม่มีก็เหงาเลยอะ
คนไม่มีไม่เหงาเลย
อย่าเพิ่งไปคุยเรื่องไอ้นี่ อย่าเพิ่งไปคุยเรื่องเกาะเอาข้างหน้าให้รอดก่อน เอาให้รอดก่อนคืออย่าเตรียมการไปไกลเกินไป
ผมว่าฉีกเวออกไปเลยครับตอนนี้
คือรู้ว่าไอ้ของพวกนั้นมันต้องมีไว้แต่ตอนนี้มึงต้องมีชีวิตก่อนที่จะใช้ของพวกนั้น
นี่แหละครับ
หลุกแก๊งแตกโดนไล่เก็บทีละคน
ผมว่าหนทางเดียวเลยตอนเนี้ยสิ้นเดือนเนี้ยอัด
อัดอะไรวะ กาชา
ไง
อัดแน่ ไอ้นั่นมันอัดแน่ มันบ่นอยู่
อัดกาชาก็ไม่กาชาไม่มีบอสคอยนุ้ย
ไม่เป็นไรครับนะเดี๋ยวผมหาตีเอาทรัพยากรไปหาตี
เอาเอาของไปหาตีเหรอ
ไปแลก ใช่
ถ้ามีอยากเอาของไปรอเตรียมขึ้นแก๊งใหม่ครับนะ
ถ้าเกิดว่าสมมติมึงขึ้นแก๊งใหม่มึงก็ไม่ต้องเข้าประมูลรอบนี้ดิ
ไม่น่าได้นะ
ไม่
ได้เข้ามาสองรอบแล้วดิ
ไม่ยอมไม่น่ายอมแล้วอย่างงี้
ไม่ได้เข้ามาสองรอบแล้วดิ
หรือถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆนะมันมีอีก ก็คือมึงยุบตอนนี้เลยแล้วยอมเสียแม็กลาเรนใช่ไหมแล้วก็ไปวัดประมูลใหม่
ครับสมมติผมถามได้เลยสมมติมันยุบจริงแล้วไอ้เรื่องบ้านที่เล่นไป ยังได้ไหมหรือไม่ได้
เสียบ้านครับ
อ๋อ
รอไปเดือนนึง
ไปยื่นใหม่
เหงาอีกงั้น
เหงาอีก
ดีกว่าครับ
ไม่ดีกว่า
ครับพี่ดา
ผมสามารถขายสล็อตแก๊งตัวเองให้ตัวเองซื้อได้ไหมครับ
เจ๊เปียวหน้านี้
แต่วัดคอยมันเท่าเดิม
วัดคอยเท่าเดิม
ว่ะ เวน
ไม่น่าช่วยอะไรนะ
ตังเพิ่มเพื่อ
ไม่น่าช่วยอะไรนะ
แต่ว่าเราอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วเราก็ พัฒนา
ไอ้นี่สติ
พัฒนา
อย่าหลุดท่องไว้เลยอย่าหลุด
เสียงไอ้ พี่ทุกคนต้องสตินะครับ
พี่ทุกคนฟังโก้
ไอโก้มันดีไปรอบนี้นี่ใช่ปะ
ดีทุกคนอ่ะเอ้ยยกเว้นไอ้นี่ปะ
ดีทุกคนอยู่เป็นพี่โตปะ
ไม่ชัวร์ว่าหนึ่งเดือนย้อนหลังให้หรือเปล่า
นะทำตะกร้อข้อปากไอ้ข้อปากไหมครับนะ
หลังบ้านเขา
ผมขอแล้วกัน
หรือยัง
เดี๋ยวผมขอแล้วกันหนึ่งอ่ะ
เอาก็ต้องไอ้นี่ดิ
คือใส่หมดเลย40คนเราอ่ะ
โอ้โหแล้วขอไฟไง
อ่ะออกไปเลย
ไม่ขอเลยเล่นอย่างเดียวรู้ใจ
กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เล่นช็อตรู้ใจอ่ะ
ให้พี่เฉินพูดคนเดียวเลยสั่งคนเดียวเลย
ร้อยไอ้เฉินเองที่หลุด
โดนลุมบัฟโดนลุมบัฟ
ช็อตโดนลุมบัฟคนเดียวปีแตก
สวนไปฮาเลยนะ
เอ้ย
โอ้แค่นึกก็หนุกแล้ว
สนุกแน่มึง
สนใจเอารถประมูลมาจำนำไหมครับเป็นวอตคอยผมรับนะครับ
ไอ้นี่มันจะลา
นี่เรื่องนี้ห้าม DOV รู้เลยเนี่ยโดนล้อแล้วเนี่ย
ล้อแน่
โดนแน่นะโดนแน่นะ
ไอ้พวกแก๊งแตกพวกแก๊งแตก
โดนแน่นะ แต่ว่าจริงๆถ้าพี่ดำล้อนี่อาจจะมีเวรกรรมส่งถึงก็ได้นะ เพราะว่าพี่ดำเคยล้อดูไว้ว่า tier 3หลังเที่ยงคืนตอนนี้โอเวอร์แม่ง tier 3ทั้งวันเลย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนแรกมันมีวอตคอยเท่าไหร่
อะไรนะคะ
แสดงว่ามันมีต่ำกว่าพันมานานแล้วอะดิ
ตอนเปิดมามีอยู่ <coughs> ตอนเปิดมาค่ะมี2,000ใช่ไหมคะให้คนในแก๊งไป40คนใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอาเฉินก็เบิกไปเต็มจำนวนเลยตอนนั้นอ่ะ แล้วทีเนี้ยพอมีเรื่องปุ๊บอาเฉินก็เอากลับมาฝากทั้งหมด นั่นนะ เอากลับมาฝากคืนทั้งหมด655เหรียญ
วันที่เท่าไหร่655เหรียญ
ขอไปเช็คย้อนหลังก่อนนะคะน้ำมา
แสดงว่ามันเกินเดือนแล้วดิ
ถ้าจำไม่ผิดมันคือตอนนั้นป้าใช้ไปโดนใบตอน underground ด้วยป้ามันเลยลดอ่ะใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะ คือตอน underground ของแวนเนี่ยไม่นับ
ไปเจอกันเว้ยด้วย
ไปแล้ว
ไอ้โดนใบบ้ามีใครโดนใบเนี่ย
ก็จะสอบย้อนหลัง
บอส
ให้เราเอาเบิกไปทำกุญแจแดงไง
เดี๋ยวมึงทำรูปรอเลย
ไม่กุญแจแดงมันแค่10เหรียญ
แก๊งแตกแก๊งแรกเพราะวอต
โดนอะไรวะน่ะ
40 คนก็
40 คน
อ๋อ40 คนเออว่ะ40 คนเลยนี่หว่า
ครบเดือนพอดีค่ะ วันที่มาฝากวันที่10วันนี้วันที่11แล้ว
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยเข้ามาก็ไม่ได้เลือกปวดหัวเพิ่งเข้ามาเองนะเนี่ย
What the fuck
ก็คือมึงเกินเดือนแล้ว
เขาไม่ซื้อหรอก
มานะครับแต่ว่าพี่ถึงเขามีอยู่ครับแต่ว่าเขาลืมมันนั่งเขาน่าลืมอัปเดตครับนะเราต้องรอเขามาครับ
ต้องรอมันอัปเดต
เขาติดต่อซื้อไปแล้วครับซื้อ
เวลานี้เขาอาจจะซื้อก็ได้นะพี่
ไม่แต่มันเกินเวลาแล้ว
ไม่ครับมันยังไม่ได้อัปเดตป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับน่า
เลยมาวันหนึ่งบ้าเมโล
ใช่ค่ะเนี่ย1 วันนะคะเนี่ย
น่าจะมันมีเวลาที่ซื้อปิด3 วัน
ปิดใช่ครับ3ต้อง
ชดเชยครับชดเชยครับชดเชยครับชดเชย
ครับนะ
วันแล้วบวกอีก
แสดงว่าหักลบไปเหลือพรุ่งนี้วันนึงครับ
นี่กูบอกนะมึงไม่มีสตีฟนี่มึงอยู่กันไม่ได้นะกูบอกเลยตรงเนี้ยจังหวะเนี้ยกูบอกเลยนะ
3 วันแล้วบวกอีก1 วันด้วยนะ
มีสภาปิดด้วยครับ
ใช่ครับสภาปิดครับนะใช่ครับ
ระยะ
ปิดแต่วันที่5
มึงต้องเข้าใจด้วยว่าระยะเวลาตรวจสอบไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการให้บริการ
ชิบหายแล้ว
อะไรแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติ ประเทศเปิดเสร็จปุ๊บรถกูเสร็จกูจะอารมณ์มารวยให้แล้วกัน
แวน
แวน
ไม่นะแบบที่ปรับเลยความไวความไว
อ๋อจะหลับครับตอนนี้
โอ้โหชิบหาย
เพิ่งหลับตอนเช้าด้วย
แวน
ยังไม่ตื่นเขาไป
แวนชิบหายแล้วแวน
ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
แวนเพียงมึงโทรปลุก
จอน
ครับ
แต่ถ้าเราหาเอ้ยขออนุญาตทำมือรูป F1 เพื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผมวันนี้ ผมลืมเลยครับ ขออนุญาตทำมือเป็นรูป F3
อย่าเราหลอกจัดแย่เนี่ย
ควรตื่นนะ
คน
เดี๋ยว
ถ้า
โดน
เราต้องใช้อะไร
เดี๋ยวอันนี้คือมึงไม่โลเพนะ ไม่มีเก้าอี้มึงนั่งได้ไง
เอาแล้ว
นั่ง
มันเป็นท่าแบบไอออกไปนี่ครับนะออกกำลังกาย
อย่างนี้ก็พอได้อยู่ครับนะ
อันนี้ได้อันนี้ได้ แต่กูถามมึงจริงเหอะมึงจะ roleplay ไงมึงดูไอ้เหี้ยเห็ดก่อน
ครับ
ลิงสแหม
ไฟดูดครับนะไฟดูด
มาจากเขาเลยนะ
ถ้ามึง roleplay นี่คือศัลยกรรมนี่คือแบบ มึงซวยแล้วนะศัลยกรรมเล่นอ่ะมึงซวยแล้วนะ
แต่ผมว่า
ผมศัลยกรรมเล่นเหรอนี่
แต่ผมว่าเรายิงกันแบบว่าโตไปนะ
แต่ผมว่าที่เราตอนนี้ไม่ค่อย roleplay เท่าไหร่
ไม่แต่เรามีรถตำรวจไงเรามีรถตำรวจจอดอยู่มีรถตำรวจจอดอยู่
มันเกิดเหตุตรงนี้ไง
อันนี้คือ roleplay แล้วเว้ยโบ๊ท
คือเอาตรงนี้เลยต้องคุยตรงนี้
เพราะว่าพวกซีโตอะพวกส่วนมากซีโตจะบ้าอำนาจ
ไม่มีใครกล้ามายุ่งอยู่แล้ว
ใช่ไม่มีใครกล้ามายุ่งอยู่แล้วเนี่ย roleplay มันไม่มีหรอกไอ้เหี้ยแบบ
ถูกครับนะ
ถ้าเกิดว่าไม่ roleplay คือซีโตเกรงใจคนอื่นถูกต้องไหมล่ะ
ถูกครับนะด้วยความที่เป็นโอเวอร์นะมันก็เลยซีโตนะ
เข้ากูเฉยกูมาคนเดียวแท้
ๆเหลือแค่โตเดียวแล้วถ้าเกิดว่ารถไม่เสร็จอ่ะ
ชิบหายแวนกูว่าปลุกอยู่แน่นอน
เขาไม่ตื่นเลยผมโทรเลยกัน
ตื่นไม่ตื่นอยู่แล้วคนนี้โทรไม่ตื่น
คุณเนี่ยคุณน้าจากการตรวจ
ไม่เดี๋ยวให้บอดี้ปรับก็ได้เอาแบบเวอร์ไปก่อนเลยแล้วค่อยปรับใหม่
ปรับแบบ300ไปก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่
เออมี700แต่ถ้าแถมว่าค่อยเผื่อ1,500เลยมั้ง ทีเดียวไปเมืองบนน่ะ
กูชอบไปเหี้ยแม่งจะแถมวอตคอยมี1,500ได้เหี้ย
เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วเฮ้ย
เนี่ยคุณน้านี่จากการตรวจสอบนะคะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าแบบไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเลยนี่น่าจะหมดเลยนะคะเนี่ยจากเหตุการณ์ล่าสุด
ก็แต่พวกผมมีเด็กกิจกรรมครับ
แต่กิจกรรมล่าสุดไม่ลงนะคะ
ก็จะ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยใครไม่ลงวะ
คุยกันยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้กายเด็กกิจกรรม
ไอ้เหี้ย
พี่น้องฝาแฝดนี่แม่งเด็กกิจกรรมหมดเลยนี่หว่ากายวากิวเนี่ย
แต่ว่าแต่พรุ่งนี้มีกิจกรรมของวัดมิวสิกไปลงทะเบียนแล้วยังคะเนี่ย
10,000 10,000เอาวะคุณเป็นโลเรียกถูกด้วยครับ What Entertainment
อ๋อ
วัด Entertainment
ผมจองไว้ได้ไหมครับพี่เมโล
ต้องไปลงทะเบียนไม่ใช่หรอ
มันลงได้กี่คนครับมันลงได้กี่คนครับ
บัตรเต็มหรือยังถามคำนี้ดีกว่า
เออใช่
นั่นน่ะสิ
ไม่แล้วลงมันได้อะไรครับได้ political bag กับวอตคอยเหรอครับ
ใช่
political แบบได้แน่นอนครับแต่วัดคอย
กิจกรรมรอบที่แล้วผมได้ A ผมได้ A ตีแล้วแต่ผมไม่เข้าว่าไงความดวงจะไม่ได้ เอ้ยแต่เราจะได้วอตคอยจากอะไรบ้างอ่ะอ๋อตี pain point 3อันใช่ไหมครับ
กิจกรรม
pain point 1 pain point 300วัดคอยค่ะแลกได้ตอนมีบ้าน
แต่ตีก็ยังไม่ safe ใช่ไหมจอนเนี่ยถ้าเราตีแล้วต้องปิดไว้แชทถึงจะ safe สุดเอาจริงๆ
ไม่เรามี pain point อยู่แล้วเราแลกไปก่อนได้
เรามี pain point ไง
เรามีเหลือเท่าไหร่นะ
และ pain point ก็จะได้จากการประมูล
เอ้ยสภาพเมโลครับ
pain point อัตราการแลกเปลี่ยน
pain point over pain point over มีเท่าไหร่ครับอย่างงี้
นี่แบบแจ้งส่วนตัวไหมคะหรือว่า
อันนี้คือถามไม่ใช่อะไรนะมันขิง
ไม่ใช่เอาเป็นส่วนตัวครับเอาเป็นส่วนตัวเป็นส่วนตัวแล้วกันจะได้ไม่คิดว่า
ตรงๆนะ30
ไม่ถึง
เยอะ
อันนี้ประโยคคำถามหรือประโยคคำขิงครับพี่
ไม่ใช่ ก็ไหนๆก็ถามแล้วกูก็ถามว่าไม่ได้ถามนานแล้ว
คุณน้า
เมโลไอพวกดูไว้มัน พวกดูไว้มันมี pain point เท่าไหร่วะ
9ค่ะ
9เหรอ
ใช่อันนี้ยังไม่ได้รวมจากชิงบ้านค่ะปกติชิงบ้าน
แต่ความจริงมึงไอ้นี่ก็ได้นะถ้าเกิดสมมติมึงแลกเลยอ่ะจากเดิม300ใช่ป่ะต่อ1 pain point เนี่ยถ้าเกิดว่าแลกตอนเนี้ยอนุญาตให้100อ่ะ pain point ละ100โอ้โหถ้าแลกตอนนี้เลย
แลกแล้วยังไม่ถึงพันเลยนะครับนะ
โคตรอำมหิตอ่ะนะอำมหิตจัดเลยอ่ะ
ไม่แต่
นี่ช่วยกันแล้วนะ
9 pain point ก็แลกได้เป็นพันกว่าอยู่ไม่ใช่เหรอเพราะมัน pain point หนึ่งมันได้300ใช่ไหม
ให้หนึ่งละร้อยดีครับเมื่อกี้นะบอก
นะกดเลยอ่ะ
น้ำมีเกาะคาร์บอนยังอ่ะ
ฮะ
น้ำมีเกาะคาร์บอนใช้ยังอ่ะ
จะเพิ่งพูด กูตีปืนไปก็หมดแล้ว
นี่ไงนะถึงเวลาแลกกับวัดคอย
ตอนนี้
มันไม่เสียตังค์มันจะ
นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีสภาคนไหนอยากขึ้นปืนบอกนะครับผมมีเฟรมขาย
ผมคือไม่ได้เจออันนี้
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปซื้อปืน3มาขาย 15,000 ก็ได้ครับนะ ขายน้าได้ก็ได้ครับถูก
เฮ้ย
ไปดูตกปลาครบแล้ว
สวยแค่นั้นแหละกูแม่งสวยแล้ว
แล้วสรุปเรื่องกระจกนี่ครับยังไงครับนะที่เราเจอเมื่อวาน
ไม่รู้ครับต้องบอกนายกครับนายก
อ๋อมันเป็นเรื่องที่แก้กระสุนครับหมายถึงว่าหลังนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้กระสุนนะ
โว้
แต่
งั้นก็ต้อง
แต่มีคุยกับตำรวจไปแล้วว่าให้ย้ำกับตำรวจไป
เอาว่าเอาเนี่ย150อ่ะ150
อันนี้คือเมื่อวานที่ไปปรับไอ อะไรนะครับ ถังน้ำมันนี่คือแก้แล้วใช่ไหมครับ
บอตี้มันยังมีนี่อยู่นะ
อะไร
ไอสนามห้ายังเป็นเหมือนปืนอยู่นะสนามห้ายังมี
เป็นยังไงสิมีเลข
ก็ใช่มีเลข
พาราชูดด้วยพาราชูดด้วยแต่บีจะรู้แล้ว
ไอเจอรี่แคร์นี่มันเต็มเท่าไหร่ครับ 4,500 ใช่ปะที่แก้มา
ของผมว่าทะลุไป 4,700
ตอนนี้ผมมี 4,700 ละตอนนี้
อ๋อผมไม่ได้ 4,700 ครับผม 36,000 ครับเนี่ย
เติมเพลินจัด
ทะลุยังไงวะ
36,000 ไม่รู้
เติมไปยันพรุ่งนี้
แต่ไปกดซื้อ
ผม 22,000 อ่ะพี่ผม 22,000 อ่ะ
พี่วันนี้พี่มาเข้ามาแม่งมี 36,000
เอ้าอย่างงี้ถ้าเติมก็เติมเต็มถังได้ชิวๆเลยดิ
น่าเติมเต็มถังได้ใช่
เอ้า เฮียทำไงวะกูไปทำบ้างดีกว่า
แก้กันยาวแก้กันยาวอีกแล้ว
นี่มีแวะปั๊มมางาน
นี่ดีกว่าขวานสีฟ้า
แต่เหมือนเวลาล้วงตัวไปก็จะเห็นจำนวนกระสุนที่อาวุธด้วยอ่ะ
จำนวนกระสุนที่อาวุธ
ใช่ไม่ต้องลองคุกเข่าแล้วปล้นดูอ่ะ
อ๋อปกติเราจะเห็นแค่ปืนปะ
ใช่ปกติจะเห็นแค่ปืนตอนนี้มัน
แม่งปกติเห็นอาวุธไอ้เลขกระสุนด้วยไม่ใช่หรอ
ที่อาวุธปกติมันไม่เห็นไง
ที่ปืนแต่ก่อนเคยเห็นเลขอยู่นะไม่ใช่เวลาแบบ
ที่ปืนมันเห็นอยู่แต่ว่าที่ปืนมันเห็นปกติแต่ว่าที่อาวุธอะอาวุธอื่น
เอางี้ละกันคือมึงก็สามารถช่วยแกงได้นะถ้ามึงแลกเลยตอนนี้กูให้เลย150
ไม่น่าใช่ผมว่าอันนี้
ปกติ
ช่วยแกง
เท่าไหร่นะครับ
ปกติเท่าไหร่ครับนะอันนี้
300
300แต่อันนี้พิเศษเหรอครับนะ
พิเศษที่เราถ้าเกิดว่าแลกเลยไงดีเวลา จริงปกติแลกได้ตอนมีบ้านนะแต่ถ้าเกิดว่ามึงแลกตอนนี้เลยได้ครึ่งหนึ่ง แฟร์ถูกป่ะ
แล้ว ไอ้นายกไปไหนแล้ววะ เฮ้ยบาร์ตี้แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดมันยิงนัดเดียวล่วงรถแล้วรถพันโลอ่ะ
พันโลอ่ะยังเดี๋ยว test กันเดี๋ยวผม test กันยังไม่ test เลย taser นะแต่ปืนมันทะลุอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ปืนปกติอ่ะมันต้องยิงสองนัดคนหนึ่งจะล่วงจากรถ ใช่ยิงนัดแรกเพื่อเปิดกระจก นัดที่สองตอนนี้คือยิงนัดเดียวล่วงเลย
แต่พี่ขึ้นรถ
ทุกปืนล่วงหมดเมื่อกี้ test แล้วปืนสองก็ล่วง
ได้หรอ
ใช่ไม่ใช่แค่ปืนสามปืนสองก็ล่วง ลองปืนสองยิงไหมล่ะ ล่วงเลย
โอเคได้ครับเดี๋ยวดูให้ แต่อย่างนี้ก็ roleplay ดีนะ
คืออะไรอะรถ C7 อะไรวะ
กระสุนบ้าไม่ทะลุกระจก
เออเนี่ยเวลาเก็บกระสุนทำไมมันเป็น
เวลาเก็บปืนนะ
เออมันเวลาเก็บปืนอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนะ
ผมให้เดาว่าน้องมันน่าจะใส่ save กระสุนเข้าไป แบบใส่ให้มัน save กระสุนอะ
มันเหมือนมันเปลี่ยนแม็กอะมันเหมือนมันเปลี่ยนแม็ก reset กระสุนให้อะ
ใช่ใช่เพราะมันน่าจะ reset ค่าแล้วเก็บค่าเข้าเซิร์ฟเวอร์มั้งไม่รู้ผมยังไม่แน่ใจเลยรอคุยกันอยู่เนี่ย เรื่องกระสุนเนี่ย
โอเค